สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องจ๋าโอเคคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวรบกวนถามชื่อลูกค้านิดนึงค่ะ ลูกค้าชื่ออะไรคะ
พี่ปูค่ะ
พี่ปูนะคะ วันนี้พี่ปูมาออกรถ Toyota Vigo Champ นะคะ Prerunner นะคะ อยากสอบถามนิดนึงค่ะพี่ปูว่าเอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ ง่ายมาก
แล้วพี่ปูนะคะ รู้จักเต็นท์โอเคคาร์เซ็นเตอร์ได้ยังไงคะ
ทางเพจค่ะ โอเคคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ
นี่เห็นไหมคะว่าแฟนเพจของเรานะคะมาออกรถที่เต็นท์โอเคคาร์เซ็นเตอร์นะคะ และบริการนะคะของเต็นท์โอเคคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ดีเยี่ยมมากค่ะ
ดีเยี่ยมมากเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายๆใครก็ซื้อได้นะคะ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะคะ วันนี้นะคะน้องจ๋ากับพี่ปูนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคันต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ